เอาละเร็วนะเทคโนโลยีของมันมาใช้แล้ว เราจะขโมยอาวุธของพวกแอสโตรมาอัปเกรดกันนะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครพวกเราขอขอบคุณถ้าไม่มีพวกคุณช่วยเราคงไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะ
สเต็กของฉันเป็นยังไงบ้างพี่ชาย
Raw.
มันดิบอยู่ต้องปรุงเพิ่ม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอ๋อ คงมาเจอฐานเราแล้วงั้นเหรอ บ้าเอ้ยอย่างนั้นตกไป รีบหนีไป เดี๋ยวเราต้านไว้เอง ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วถึงขนาดนี้ มันมาเร็วเออทำไมยิงไม่เข้าเลยวะเนี่ย นี่แกเป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ย อ้า อืมมนุษย์นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นขนมอ๋อ ขอชิมหน่อยสิ อืม อืม อัน
รสชาติมนุษย์เป็นยังไงบ้างครับ
ยังดิบอยู่ต้องปรุงเพิ่ม
สารเลวเอ้ยไปตายซะ
ทำอะไรของมันเลยเนี่ย น่าขำชะมัด
ตายสาย
เอาฟักไปกิน
สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายที่สุด หลังจากที่ไททันทีวีแมนของเราได้กลายเป็นพวกมันศัตรูได้เข้าถึงสัญญาของเราได้ ฐานทัพเราหลายแห่งถูกบุกรุก เราได้ตัดข่าวกรองทันที แต่นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลา จนกว่าพวกเรา ทุกคน ตอนนี้พวกเราตาบอดแล้ว
เอาละเหมือนเราจะได้กล้อง
มีกลุ่มนักวิจัยรวมตัวพัฒนากล้องในยุโรปตะวันออก ไม่ทราบถึงที่ที่พวกเขาอยู่
นายต้องไปช่วยผู้รอดชีวิต
ฉันได้เป็นตัวอีกสินะ
ที่สำคัญที่สุด นายอย่าตาย
โอเค และนี่นายจะอยู่ที่ฐานเหรอ ตอนนี้ไม่ใช่ เราจะเข้าร่วมสนามรบด้วย รีบมาเร็ว ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ก็ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้
งั้นจับตรงอื่นก็ได้อ่ะตรงนี้
นี่แกคิดว่ามันตลกหรือไงฮะ แกคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วงั้นเหรอ
ใช่
นายคิดผิด นายลองดูสิว่าที่นี่คือที่ไหนนะ นั่นมันอนาคตใช่ไหมนะอะไรนะ หรืออดีต อะไรในมุมมืดนี้นะ มันอะไรนะ นั่นตัวฉันเหรอเกิดอะไรขึ้นเมื่ออยู่กับสิ่งนี้มากเกินไปนะ
แล้วจะ
การทดลองสำเร็จแล้ว
หนึ่งในพวกเรามีคำตอบ เจฟฟี่เขาไม่ว่าอะไรหรอกถ้านายไปยุ่งกับเขาเลยนะ เอ้ยตั้งสติหน่อย ถึงที่พอดี
อ่าช่วยคนเราด้วยอ่าวิ่งหนีเร็วอ่ะ ช่วยด้วยอ่าเอออ่าเอออ่าเออ
พระเจ้าโปรดอภัยฉันด้วย ฉันจะฆ่ามัน ไปตายซะไอ้พวกทุเรศไอ้พวกกระจอกเอ้ยคิดว่า
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ดีอะไร อะไรของนายจะเล่นรอบหลังฉันกันเหรอ
ลงเจอฉันหน่อยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
ฉันมีอยู่เว้ย
ขยับไม่ได้เลย
โทษทีน้องเอาตายซะ
ฉัน เออเออฉันขอยอมแพ้
จับตายโว้ย
Prisoners also.
ขี้โถส้วมเกซะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งเลย
อ๋อนายอะไรเฮ้ออาวุธของพวกแกน่ะกระจอกกันแล้วมันต้องเป็นปืนคู่แบบนี้
แกใช้ดาบเลย อ่าอ่า อ่า
ไปไปตายใส่พวกกระจอก
หน่อยแน่อ่า ว้ามันปวดจังวะอ่า
อะไรกันเนี่ย easy ชิบหายเลย เอาล่ะนะ สวัสดีพวกขยะที่นอนตรงนี้ก็ตายเรียงรายเหลือเกิน
แกจะทำอะไรของแกน่ะอย่าด้วย
มันจะเจ็บนิดหน่อยนะนะ
จ่อจ่อเลยสิครับงานนี้ดีนะอืม
แกโดนซะแล้วมาเล่นสนุกกับฉันสิ โอ้โหหัวเหลือระเบิดวะนะ ทำได้ดีมากเพื่อน วางหลังไอ้โง่
นี่แน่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 
ก็นึกว่าใครก็แค่ตัวกอกตัวนึงเฮ้ย
ว้า
เดี๋ยวนะตัวอะไรวะนะโอ้ยโถ่เอ้ย ผ่าถาดซะแล้ว อี ฮะ น้อยดิแก
ให้ไปตายซะโอ้ยลำแสงบ้าอะไรวะเนี่ยเอ้ยโถ่สั่งแสงแม่ซะแล้วไปมันกอหูกูด้วย
พระเอกมาแล้วนี่แน่ อะไร นี่ก่อหัวเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยพวกแอสโตกระจอกชะมัด ฮ่ายง่ายขนาดนี้เออได้เวลาร่างใหม่แล้ว มันดูเท่ใช่ไหมล่ะเจ้าบัสซอ บายบาย
ซิกมาอะไรวะนั่น อ๋อถล่มนะเนี่ยเฮ้ยหมอนี่ก็ไม่เอาล่างไปด้วยเอ้ยก็ลำบากฉันอีกแล้ว เฮ้ย เอาละเจ้าเบบีตัวน้อยเอานั่งไว้ตรงนี้แล้วกันนะอืมดูเท่จัง เอาละออกเดินทางได้ เดี๋ยวนะมี spy งั้นเหรอ เอาไงดีเราจะออกไปเลยไหมทางนั้นออกไปเลยดีกว่า เฮ้ยไอ้เจ้า spy ออกมาดิ เดี๋ยวคิดว่าฉันไม่เห็นหรือไงเฮ้ยโอ้ฉันไม่ได้โง่นะเว้ยไปตายซะ หรือว่า ไปแล้วงั้นเหรอเนี่ย โถ่เอ้ย
วายต้องรีบหนีแล้วเจอตัวบ้าอะไรไม่รู้รีบหนีแล้ว
เอ้ยชีวิตฉันจะมาจบลงแบบนี้เนี่ยนะก็ช่างมันเถอะ จะเป็นใครหน้าไหนฉันก็ไม่กลัวหรอก เอาปืนของฉันไปกิน เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนั้นปืนไม่โดนเลเซอร์หรอวะ นี่ แกเป็นตัวบ้าอะไรวะน่ะ
ต้องขาหลอกเราชักยังไง อะไรเนี่ยอะไรอะไรไม่อะไร
ไอ้บ้าเอ้ย ทางนั้นต้องเจอปืนของฉันไปหน่อย
ปืนเลเซอร์อะไรของแก
เอ้ย ทำไมไม่เข้าเลยวะเนี่ยโอ้โหย
ไรประโยชน์ เออ
โธ่
จอก มันจบแล้วไอ้น้อง ชะตากรรมพวกแกถูกกำหนดไว้แล้ว มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหม
ฉันไม่อยากจะคิดมาก่อนเลยว่าสิ่งที่ฉันเห็นสุดท้ายในชีวิตคือใบหน้าน่าเกลียดของแก
ไอ้หานี่ตายซะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยใครมาขัดจังหวะวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรนะ
เพื่อจะใครล่อพวกเราสปีกแมนไงล่ะ
ส่วนฉันคือกึ่งไททันล่ะนะ ฉันไม่ใช่ไททันสปิเกอร์แมนหรอก
ย่าพวกเราโจมตีมันเลยย่า
ไอ้วะเนี่ยพวกนี้มันอัดเทคโนโลยีเยอะจัง
เมื่อแมลงวันตัวไหนมันมากล้าตีฉันมานี่เจ้าแมลงวันตายซะ
ย่า
ไม่ได้ เจ้าตัวไหนงั้นเหรอน่าสนใจเอาปืนนี่ไปหน่อย
โทษทีฉันดูดซับพลังได้
เอามาสวนกลับได้ด้วยเหรอเนี่ย
เอาคืนไป โอ้ ที่หลีกออกได้เหรอเนี่ยเจ้าแมลงวัน
นี่มันก็แค่การชะลอความพ่ายแพ้ของแกเพียงเท่านั้นเองไปแล้ว ลุมยิงมันเลยนี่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 
โอ้ขนมเหรอฉันไม่เอานะเอาคืนไปนะฉันไม่เอา
อะไรวะเนี่ย เราต้องรีบถอยกำลัง ถอยไปไหน สารระเบียบไม่ได้ไม่ได้ถอยกำลังไม่ได้
ไม่ได้อะไรของแก แบบนี้ต้องซ้ำ เฮ้ยใครมาขัดจังหวะของฉัน
พวกเราไงจะใครเล่า
เอาล่ะนะได้เวลาตายพวกแกแล้ว
หาตัวอะไรมา
อ้าอ้าอ้าตัวอะไรวะเนี่ยอ้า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 ไอตัวอะไรอ่ะอ้าช่วยด้วยอ้า อ้า
อ่ะเมื่อได้เวลาปิดฉาก ผู้รุกรานจะต้องถูกประหาร
ดูเหมือนว่าจะมีตัวประกอบอยากเข้าฉากเรา ตัวประกอบอะไรโลกฉันเนอะเอสโอสุดโหดตั้งหาก สุดโหดงั้นเหรอพลังมีแค่นี้เนี่ยนะ
เวลาของสไปเดอร์แล้ว อะไรจีสวน คิดได้พ้นหรอกโว้ย เอาละ นี่ เอาซื้อเสียงนี้ไปฟังหน่อย
คือเสียงอะไรของแก ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป ผู้ลุกลานโลกทั้งหมดจะถูกประหารชีวิต
อีอันนี้ดาบของนาย
เออขอบใจมากอ่า เอายาสภาพนี้เหมือนเดิม เอาละได้เวลาแล้ว
ว้าวดูเหมือนว่าจะมีตัวใหญ่ด้วยว้าวนี่มันของขวัญหรือเนี่ยเออเออเออน่าสนุกจัง ถ้ามีตัวใหญ่เราก็ต้องมีตัวใหญ่ของเราด้วย และนั่นคือฉันเองเออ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  มาสนุกกันเถอะ